Booster ประจำวันดีนะครับ เราจะซื้อ boost เอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผิดอันหาเอ้ย booster ประจำวันดีนะครับ เราจะได้ทั้งหมด 850 กับ 7,000 เพชรแดงแล้วก็ 160 160 160 เหรียญนะครับ จากการแลกเอาแต้มเงิน 499 ในการไปแลกนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะเกลือหรือเปล่า หรือว่าคลิปนี้แมททรงแมสซี่ week ที่ 3 จะออกหรือเปล่า ขอให้ได้ครับผม EA เอาแพ็ค3,000 ครับทุกคน ข้อเสนอ limited ประจำวันครับ เนี่ยลูกเพจบังคับให้เปิดครับ จากใจวัยรุ่นนกแสกครับ1แสงครับผม2แสงนะครับ แทงเสมอ นกแสกได้กล่าว นกแสกมาแล้วให้ดวงผมหน่อย นกแสก โอ้โห ไปไกลๆไป นกแสกไป ไปไหนก็ไปไปมึงดูดวงกูดิ โดโนแวน 10M กูจะรั่ว ไอ้ห่าเอ้ย ไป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 เถอะไปเถอะนกแสกอย่ามาเลย ไอ้ห่าอย่างเกลือ 7,500 ของเรา ขอหน่อยครับ ขอหน่อยครับ EA กูขอหน่อยครับ มึงให้กูรวยสักครั้งหน่อยครับ ได้เห็นสักเป็นบุญตาสักพันกว่า M หน่อยครับ มา 7,500 ข้อเสนอ limited บัลลงดอร์ F ครับผม ขอเถอะเพื่อน กูขอละ1,000 M มาหน่อย เอาเขาบอก5แสง1แสงครับผม5แสงนะครับ2แสงแทงเสมอไม่รู้5แสงเขาบอกเอาให้ลูกเพจก็ได้3แสงครับผม อีก2แสงครับ อีก2แสงครับ3แสงครับผม4ครับ5ศอกเปิดครับผม บัลลงดอร์แน่นอน ฮอลแลนด์ใครวะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ชื่อนี่วะ ฮอลแลนด์ CB แมนยู สวยครับ EA ขอบคุณครับ มึงไม่เป็นลิเวอร์พูลวะ
ดูปากผมนะครับ คุย
เอาแพ็ค 7,500 มาล้างตามา แพ็คนี้มา 7,500 ล้างตาครับ เนี่ย เหลืออีก1แพ็คครับ 7,500 เดี๋ยวล้างตากันครับ week ที่ 3 นักเตะขอให้ออกหน่อยเนี่ยแมสซงเมสซี่วินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยลูซิโอนี่ต่ำๆพันกว่า M 2,000 กว่า M ขอหน่อย EA จัดมาให้หน่อยครับ โอเค 7,500 เพชรแดง กี่แสงเลยวะ เอา1แสงมา เท่าไหร่ไม่รู้2แสงไปครับ 105 บัลลงดอ 105 โอ้โห ใครวะ โอนาน่าโคตรพ่อมึงเอ้ย โอ้ยบักหายเยอะ แหม่มึงเอ้ย อะไรวะ 15M 7,500 เพชรแดงกู 4,000 เพชรแดงนะครับคาโอซันนะครับนักเตะนี้ข้อเสนอประจำวันบัลลงดอ F 3,000 เปิดแล้วครับ 3,000 เปิดแล้วครับใน Black Friday เปิดแล้วครับโอเคตรงนี้ครับ 4,095 ถึง 105 นะครับลุ้นหน่อยมึงได้ลุ้นหน่อยดิเอ้ยอะไรของมึงวะ ลุ้นหน่อยเพื่อน ขอหน่อย3แสงนะครับ1จันต้าบอกมา3แสง ในเซตเขาบอกว่า3แสงรวย <laughs> ซวย จากรวยเป็นซวย1แสงครับผม3แสงนะครับ2แสง3ไปครับผม บัลลงดอ กี่ผีกี่ผี ฝรั่งเศสเบลเยียม โอ้โห เฮียโอ้โห โอเพนด้าไม่ใช่โอเอเวอเรน แม่มึงเอ้ย เชื่ออะไรวะฮัลโหลถามจริง โอ้โห แพ็คละ 15M เพื่อโอ้โหหาเอ้ย95 105ได้96 very good แพ็ค500นะครับได้ตังค์อยู่2ล้านแล้วก็นักเตะคาเวอร์ซันครับเนี่ย500 FC จัดไป สี่แสงมาเอาขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยเอา4แสงครับผม1แสงครับผม อย่าลืมทุกคนใครที่ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนใครกดไลค์ขอให้ไม่เกลือนะครับ104อ๋อ2แสงครับรวยรวย3แสง4แสง104 4แสง104เพื่อน104เมสซี่เมสซี่อาเจนอาเจน4แสงครับผมไปเมสซี่ มาครับเลี้ยวนี้โอ้โห กิจแอนเนอร์ซอรี่ ฮอลแลนด์ CM โอ้โหคุปไมเนอร์99 100โอ้มันไม่ได้น่าแพงว่ะ กูไม่น่าแพงนี่คุปไมเนอร์นี่ไม่แพงว่ะ อะไรวะ 42M ได้อยู่ไหมวะแพ็คไหนแพ็คไหน Black Friday ครับทุกคนมา มึงมาสู้กับกูหน่อยดิมึงเอาหน่อยดิ ครั้งที่2ครั้งสุดท้ายของเรา มาดูกันว่า105จะได้เห็นวีแววหรือเปล่า100ออกแล้วต่อไป102 103 104 105เรียนคิวตามไปครับนี่กากงกาก้านี่ปาปงปาแปงสไตคอปกูลุงกูลิดวินิซิอุสนี่ พูดเฉยๆครับมันไม่ออกแล้วครับ สัก5แสงมา4แสง เฮ้ยบอลลงดออูลูกกล้วยเฮีย เอทีเฮ้ย โอ้โอ้โคตรแหม่มึงเอ้ยใครวะ ซัวเรสนี่ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมมึงไม่เป็น ST แล้วมึงเป็น ตำนานวะโอ้โหฟันเซตคูลี่รอกูอยู่โคตรแหม่มึงเอ้ย ถามจริง ST อุรุกวัยแล้วโอ้โห ไอคอนฟันเซสกูลี่ มันมีวะนี่ถามก่อนฟันเซสกูลี่มีวะ
เหมือนมึงเหวออะ
2,000 years later.
ไป2แสงนะครับ แสงประจำช่องของเรา1แสงครับผม กินนี้มันมีมัน OVR เท่าไหร่อะกินนี้นะ2ไป บัลลงดอ เยส เบลเยียม โอ้ ตีไม่ กูเลยคิดว่าเดอะบอยหาเออ มึงเนาะมึงเย่ โอ้โหกูเลยคิดว่าเดอะบอย กาลาชิบหายแล้ว อิสเมอร์เทน โอ้โหเจริญพรเด้ออีหานี่แม่งในอย่างล็อกเอาแพ็คนี้ด้วยทุกคนเปิดยาวๆมีแพ็คให้เปิดยาวๆเนี่ยแพ็ค Black Friday นะครับเนี่ย เพิ่งเติมครับ ขายไม่ได้ครับแพ็คนี้97ถึง105หรือเปล่าวะน่าจะ97ถึง105ต่อ เปิดไปไม่ต้องลุ้นครับ ขายไม่ได้ครับแพ็คนี้คาโอซันโอ้โหกี่ผีมาว่ะ อิตาลี RB ดิลอเรนโซ ไม่ใช่วะใครวะ
มองก้องหน่อยจานกูบอกให้มองก้อง มึงมองควยไร
กูมองอยู่มึงเห็นไหมเนี่ยเฮียด่ากูซ้ำเฮียก็มองอยู่ฮะมึงบอกกูทำไมแหละไอสัตว์โอเคมาเอาเน้นเฉพาะแพ็คขายได้มา ข้อเสนอ limited ประจำวันเอาหน่อยเพื่อน ขอหน่อยตรงนี้95ถึง105ครับคะเวอร์ซัน105มาให้เห็นหน่อยสักตาหน่อย105ตุ๊กตาหมีใช่ไหม <laughs> ไปหาหมีไว้ก่อนไหมหมีไหมวะ ตุ๊กตาหมีกูอยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน
A few moments later.
เอาตุ๊กตาหมีไม่มีเอานี้แหละ <laughs> เอาเนี่ยลูกพ่อช่วยผมหน่อย <laughs> ฟูจิกิดานิ <laughs> ช่วยผมหน่อยมา ฟูจิกิดานิดวงของคุณต้องมาแล้วฟูจิกิดานิ มาหน่อย ปัง มันไม่ติดว่ะ ไอเวียเด้โอ้หน้าจอกูแตกเลยอ๋อถือว่าเปิดเนี่ยฟูจิกิดานิ วอล์กบัลลงดอโอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับใครวะ อุ้ย ฟูจิกิดานี่ ลูกพ่อฟูจิกิดานี่
มึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะ
ฟูจิกิดานี่ <laughs> เรียบร้อยครับผมเอาแพ็ค 4,000 แพ็คสุดท้ายครับทุกคน ฟูจิกิดานี่มาหน่อยหลวงพ่อ ฟูจิกิดานี่ <laughs> ไปครับนี่เอาวะโอ้วันลงโดซะด้วยฝรั่งเศส อย่าบอกนะ GK กี่รู อุ้ยยอริสเฮ้ยเท่าไหร่วะ อุ้ยหลวงพ่อ992ตัวเลยหลวงพ่อ ฟูจิกิดันเนี่ย โอ้โห สองตัวเลย99โอ้โหแม่งยอริสอย่างก่ำไอ้เนี่ยราคามึงไม่มีเนื้อ99แม่ง V1M แต่ก็ได้ครับจากใจหลวงพ่อฟูจิกิดานี่992ตัวเลยนะเว้ยนี่ของจริงเนี่ยของจริงหลวงพ่อนี่ไปหาซื้อมาได้ครับแล้วก็มาสุ่มได้ครับ